ลำไพพันนียามเย็นนะครับ สนามกอล์ฟบ้านเกิดผมเอง พอดีมีเด็กมาจากกรุงเทพครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นใคร น้องมาฝึกให้หน่อยครับ อาทิตย์หน้าจะแข่งแล้ว ตื่นเต้นครับ หนึ่งปีกับการล้างลาการแข่งขันไป เดี๋ยวมาดูกันครับแทนโปรภูมิครับโปรภูมิ มีโปรเจมอีกคนนะ
สวัสดีครับ
เจ้าของสนามห้าวจัดนะอันนี้
No no no
ตีหลบห้าสิบหก สองร้อยสามสิบอะครับ
อุ้ยเกินพี่
ตีสองทีฮะ โอเค
อ่าพี่ดีพี่ดี
ลุมนะสองลุมนะ ผมโปรหนึ่งโปรภูมิลุมโปรเจมนะ
ถูกต้องฮะ เจมสามร้อยยี่สิบต้องได้นะลูกเนี้ย โอ้ย
โฟร์
เข้าป่า
ดูครับ ผู้ชมเจ้าบ้าน อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีฮะ ชิลดี
ชิลนะ นี่เรามาออกกี่โมงเนี่ย
ออกสี่โมงครึ่ง
จะห้าโมงแล้ว
<laughs> กลับบ้านดึกอีกแล้ว
สี่หลุม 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 อ่า มาดูกันครับ ยังเหมือนเดิมไหม ความคงความแคบ ให้ประภูมิมาช่วยดูรูทีนการตีนะครับอ๋อประภูมิยังเหมือนเดิมครับ ส่วนผมไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่า หนึ่งปีกับการล้างลาทัวร์นาเมนต์นะ จะกลับไปแข่งอาทิตย์หน้าแล้ว บุรพงศ์บุรพาจะรอดไหมฮะ
รอดเนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู จะได้มีความห้าว
ตรงเป๊ะ
โค้ชส่วนตัวเดินติดตามด้วยนะครับ โปรหนูห้าแถวอะ
ครับ
ไหนขอดูยันหน่อยครับ
ไม่มีครับงานหายหมดแล้วครับ
ยันมียันอะไรครับ
ฮะ
ยันป่ะครับ
ครับ
อ๋ออุ้ยนี่พกอะไรด้วยครับเนี่ย
อ๋อชก
โอ้โห พกเสือมาด้วย
อาวุธครับ อาวุธ
มันจะกัดเรานะครับเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเย็นๆนะครับ ต้องพกเสือ
ทำไมฮะ
อ่ะมันแบบต้อง
เดินจูงเสือในสนามกอล์ฟจะดีเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โห
ชิวๆครับชิวๆ
ดูครับโปร
มาเดินตามโปรหนึ่งตีซ้อมกอล์ฟกับโปรภูมิครับ
โอ้โห นี่ต้องมามีคนมาคุมฮะ
ครับ
โปรหนูห้าแถว ภูมิเราได้กลับมาซ้อมบ้านเกิด เป็นไงฮะ
ดีฮะแคบดีฮะ
แคบดีฮะ
ใช่
ยังเละเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม ไม่ไปว่าได้ยังไงที่สนามบ้านเกิดเลยนะ
สวยเหมือนเดิม เออ เราโตมากับที่นี่ใช่ไหม
ถ้าตีที่นี่ได้เนี่ยตีได้หมดเลย เพราะว่าที่เนี่ย แคบ
ใช่ไหม
ใช่ แล้วหญ้าชิปยากด้วยเป็นมาเลนอน
ไหนไหนมาเลนอนเป็นไงฮะ
มาเลมาเลใช่ไหมแล้วนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุมไหนเจอเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยนะ
เดี๋ยวหลุมสองเดี๋ยวโชว์ มันจะเป็นแบบเกล็ดๆใช่มันจะแจ๊ะ
อ๋อย้อนเกต ย้อนเกตใช่ไหมอ่าโอเค คือเราต้องเดรัจฉานวิชาเก่ง
ใช่ แล้วเราไปเจอธรรมดาเราจะรู้สึกง่าย
ๆโอเค
ยกเว้นไต้หวันไต้หวันก็เล่นไม่ได้
เดี๋ยวโปรภูมิโชว์ให้ดูหน่อยนะ โอเคป่ะ
ได้ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวเราเอาใหม่
จัดไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวพี่ไปตัดให้
อยู่แล้ว สบายมาก
หลุมหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับ มาซ้อมสี่โมงครึ่งก็ยังทันฮะแปดหลุม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่วนอยู่รอบบนครับ เนี่ยฮะ นึกถึงตอนเด็กๆครับ ที่เคยฟิตซ้อมด้วยกัน
ออกรอบทุกวันนะ
ตอนนี้น้องผมก็ได้ไปฟัดเมเจอร์มาละ เป็นไงบ้าง
ที่โหลด้วย
เฮ้ย มันจะที่ลงที่โหลอะไรก็ไม่สนใจหรอก
อืมแต่ว่าตอนนั้น
เออ ใช่ไหม
โคตรมีความสุขเลยนะพี่
เออจ้ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราเคยใฝ่ฝันถูกไหม
วันที่สามมาถามตัวเองเข้ารอบจริงเหรอวะ
อ่า อ่า ใช่ป่ะ
เฮ้ยเข้ารอบจริงเหรอวะ
ไม่จริง ๆ อ่ะ มันก็ความใฝ่ฝันของพี่เหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ย เกิดมาครั้งหนึ่งได้เล่นเป็นโปรอาชีพเนี่ย
อืม
อยากจะมีความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้เล่นแมตช์เมเจอร์อะไรก็ได้
เออ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ใช่ใช่ใช่
โหนี่คือภูมิก็เหมือนได้เติม ได้เติมเต็มความฝันของพี่ๆจังหวัดจันทบุรีนะ
โอ้โห
นะเป็นคนหนึ่งที่ได้ไป
แต่ผมก็คิดนะแบบว่าเออได้ไปเล่นอย่างเดียวก็เท่แล้วนะ
อ่า เออ จริง จริง ๆ ไม่ใช่แค่คนจันทบุรีอ่ะ คือน่าจะคนทั้งประเทศใช่ปะเพราะปีหนึ่งคนไทยจะได้เล่นสักกี่คน
อืมไม่กี่คน
ถูกไหม สุดทะ สุดติ่งฮะ <laughs> โอภูมิครับ รับยาวมาเล
ดีนะ
นี่ต้องโลคัตนิด ๆ ใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องแทงปิ้นๆนะ
อืม ดูโอเคนะครับ ใช่ไหม
โอเคก็เกือบ
ไปอยู่ข้างกรีนใช้ได้ครับ
เกือบเกือบขึ้นไป
ดูจากลายครับ คือยากมาก ห่อหุ้มมาก อยู่ลำไพพันนีครับ ก็จะได้เล่นสภาพหลากหลายหน่อยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
มันทำให้เราแข็งแรง
แข็งแกร่ง
เออ ใช่
<laughs> ผมเหลือร้อยยี่สิบเก้า
ครับผมตีร้อยสามห้าครับเผื่อปิ้นหน่อยครับ
สี่ร้อยสามห้าเหรอ
ครับผม
จัดไปครับโบ
ดูดีนะครับ
ดูดีไหม
โอ้โห
ถอยไหม
ไม่ถอยครับ
อุ้ยถอยน้อยอ่ะ มันเน้นเน้นไม่หน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ลงเหล็กโอเคนะ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้ไหมครับโค้ช
ยอด
ลูกนี้ลายเป็นไงครับเนี่ย ฮะอย่างมาตีสภาพสนามอย่างเงี้ยเรามาเจอลาย
เห็นไหมมันเป็นมาเลเห็นไหม
ยังไงฮะ หญ้ามาเลใช่ป่ะแล้วมันย้อนย้อนเกล็ดเกล็ดด้วยใช่ไหม
มาเลแล้วมันจมใช่ บางทีเราก็ไม่มั่นใจ
อืมแล้วพื้น
แต่เด็กๆเราเล่นสบายเลยนะ
อ่าตอนเด็กๆเล่นไงครับอยากเห็นเล่นเหมือนตอนเด็กๆฮะ
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ เราจะเล่นให้เหมือนพัดที่สุดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราหอบเข้าไป
อืม ดูดีมากครับ ฮะนี่ก็คือโปรภูมิก็คือคนหนึ่งที่เล่นลูกสั้นได้ ดีอันดับต้นๆประเทศไทยนะ ใช่ไหม
ปกติออนไม่บ่อยนะ ส่วนใหญ่ตีตี
<laughs> อ่านี่เราก็ได้ได้ฝึกจากลายที่มันยากมันยากๆใช่ไหม
ช่วยจริงๆนะใช่ถ้าเจออะไรยากๆอย่างนี้ไปเจอ
อืม เทคนิคคืออะไร
ง่าย
เทคนิคอะไรคือหญ้าแบบเนี้ย มีไหม
ๆต้องพยายามเข้าลูกให้ดีอะ
พยายามเข้าลูกให้ดีอย่างเดียว
มันยากนะ
อยู่ที่การฝึกซ้อมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม ดีดีกินโปรเจมหน่อย โอ้โหตกลายอ่ะ
นั่นไง
ออกแอครับ <laughs> ตึกแก่มาถึงหลุมสองนะครับ สนามกอล์ฟลำไพพันนีนะครับจันทบุรี ระยะสองร้อยเก้าสิบครับ จะสั้นหน่อยครับแต่ดู layout ครับ แคบมาก โปรภูมิ driver on เลยใช่ไหมครับหลุมนี้
ถ้าตรงก็จะอ่อนนะ
ถ้าตรงก็จะ on นะครับ
ถ้าไม่ตรงอาจจะหาย
อ่า
ใช่ตรงนี้คือประสบการณ์แล้วต้นมาจากอา
มันแคบมาก ซ้ายขวานี่ที่เห็นนี่ โอ บี หมดเลยนะครับ
ลูกนี้จะโด่งดันดอ
โด่งดันดอ เอาตีโดนลูกก่อนไหม <laughs> ยากไปเปล่า
ตอนนี้ ตอนนี้จะโดนอาคนนี้แล้ว
โอเคจัดไป ไปครับประภูมิ ลุยครับลงกรีนไปแล้วครับกวนหน้า อืมสวยครับดอนิดๆฮะ
ต้นไม้ เรียบร้อยครับ โค้ชโค้ชลูกนี้ตีไงดีครับ
ไปเลย โอบีเลย
เข้านะครับ อันนี้ โอ บี นี่ก็ โอ บี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีล้อฟรีฮะ
แต่โอเคนะใช่ไหม คนอยู่ อุ้ยอยู่ตรงจุดที่โปรภูมิบอกยากที่สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่แจ็ค สวัสดีครับนี่โปรแจ็คนะครับพี่แจ็คคอยดูแลสนามลำไพตลอดครับสนามเยี่ยมมากครับพี่แจ็คตอนนี้
ครับผมขอบคุณครับ
นี่เรากำลังจะพัฒนาไปอีกใช่ไหม
ใช่กำลังจะทำสิบแปดหลุมครับ
อืมเดี๋ยวคอยดู
ตอนนี้เก้าหลุม
คอยดูกันครับนี่พื้นที่ผมให้ดูนะพื้นที่เนี่ยน่าจะมีประมาณสิบห้าหลา สิบห้าหลาเองครับดูดิครับ เพราะทางซ้ายมันไปไม่ได้แล้วมันบังต้นไม้ ตอนเด็กๆเนี่ยตีมาวางกันตรงเนี้ยแล้วเหลืออีกหกเจ็ดสิบหลาใช่ไหมประภูมิ ฮะ
โตปั๊บนู่นวางนู่นเลยอะ
โตปุ๊บวางอะไรด้วยครับ
รู้เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันไม่เสร็จ <laughs> เราคิดเยอะ
<laughs> เราวางอะไรครับ
เราวาง
วางหลังต้นมะม่วงครับ
ขึ้นพิชชิ่ง
เหล็กห้าขึ้นพิชชิ่งฮะนี่ฮะเขาถึงบอกว่าการตีกอล์ฟเนี่ย เราอย่าไปริเริ่มความกลัวครับ ให้นึกถึงปัจจุบันเข้าไว้ใช่ไหมประภูมิ
คิดได้มันทำไม่ได้หรอก
<laughs> ผมก็มาอยู่ลายที่ประภูมิบอกจริงๆอะไรนะครับหญ้าล้มล้ม
ใช่ครับมาเลนอน
มาเลนอน มาเลนอนที่เคยคุยกันไว้
ใช่ตรงนี้เลยอะ
เดี๋ยว ผมจะเล่นก่อน ว่าผลงานจะเป็นยังไงจะไปได้สักกี่หลา <laughs> แล้วเดี๋ยวจะให้โปรภูมิแนะนำเทคนิคนะครับ
เกือบกิฟ
ดีที่สุดแล้ว
ขนาด ลายยากๆอะเนี่ย
ลูกนี้ดีที่สุดแล้ว พี่ทำได้ดีที่สุดแล้ว
เฮ้ยมันสวยนะพี่
อันนี้คือลาย มาเลล้ม
ใช่ใช่
ที่ประภูมิบอกว่ายากจัดๆคือนี่ดูนี่รู้เลยนะว่ามันย้อนสุดๆเลยนะใช่ไหม
ใช่
แล้วมันเตียนเนาะ
ถ้าเกิดเราชิปตามหญ้ามันจะง่ายอะย้อนหญ้ามันจะฟึบเห็นไหม
อ่า อ่าไหนมันเป็นยังไงนะครับ
มันจะโดนหญ้าก่อน
ย้อนหญ้ามันจะ
ใช่มันจะเข้าหญ้าก่อนแล้วเข้าลูก
อืมแล้วด้วยนี่ลายเนี่ยมันเป็นแบบ uphill ด้วยเนาะ
ใช่มันก็จะ
ยิ่งเพิ่มความย้อนเกล็ดขึ้นไปอีก
ใช่อะ
อ่าแล้วเทคนิคอย่างเงี้ย แนะนำได้ไหมว่าจะเล่นประมาณไหน
ผมมาชอบ ยกหัวเหล็กอะไรนะตรงเนี้ยเอาเอาหัวลงอย่างนี้
ยก ยกหัวแบบไหนนะ
ใช่เอาตูดเอาตูดตรงเนี้ยขึ้นนะ
อ่าฮะ
ขึ้นจากพื้นอย่างนี้
อ๋อคือให้ leading edge เนี่ยมันอยู่กับหญ้าน้อยที่สุด
ใช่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 
โอเคก็คือเหมือนจะใช้ปลายไม้เนี่ยแหละ
นิดนึง
เป็นการชิป
ใช่แต่ว่าเข้าเข้าก็กลางกลางไม้นะไม่ปลายเท่าไหร่
ให้ส่วน ให้ให้โซนเหล็กมันโดนหญ้าน้อยที่สุด
ใช่
ใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อ่าแล้วเรื่องน้ำหนักอะครับเล่นไง
คือลูกนี้มันไม่ค่อยมีสปินหรอกก็ให้มันโด่งๆนิดนึงนะ
แรงหน่อยไหม ให้โด่ง
แต่ถ้าเกิดมีพื้นที่ตกก็ตก
เราต้องเพิ่มแรงกว่าเดิมไหม
เพิ่มเหมือนกันนะ
เพิ่มเนาะ
ตามความรู้สึกเลยต้องไปซ้อมมา
โอเค อ่ะขอดูหน่อยครับเล่นยังไง อืม โอ้โห สวยมากครับ สวยมาก คือลายแบบนี้นะครับ มัน มันยากอยู่แล้ว คือมัน
คือถ้าชิปตามหญ้าก็จะง่ายแต่มันนี้มันย้อนนะ
ต้อง อืม อันนี้มันยากอยู่แล้วเนาะ
ใช่
คือเนี่ยครับ ไปลองทำกันดูนะครับ
ทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลืมลืม
เนี่ยฮะ มาเลล้มๆของโปรภูมิครับ หลุมนี้ฮะหรือโหดจริงฮะ ห้ามผิดขวาครับ ลำไพหลุมสอง มาถึงหลุมสามนะครับ ระยะประมาณร้อยเจ็ดสิบ โปรภูมิตีเหล็กอะไรครับ
ไปเก้าครับ
เฮ้ย นี่ฟิตเนสมาจากภูเก็ตนี่
นะ
เดี๋ยวนี้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โหดจัด
ติดโควิด นอนเป็นผักเลยพี่
โอ้โห
หมอนปุบเลยอะ
อากาศหนักนิดนึงฮะ โปรภูมิเหล็กหก คัดคัดป่ะครับลูกนี้
ปัดปาดครับปัดปาด
ปัดปาด โปรภูมิบอกปัดปาด
ปัดปาด
จะตีตาม layout ครับ มันจะ fade fade นิดนิดฮะ ลงเหล็กดีมากครับลูกนี้ เฮ้ย เกือบกีบป่ะครับ น้องเจมส์สองไฟนะจ๊ะ สองไฟนะจ๊ะ ตีดันอย่างเดียวได้ฮะ ดันจริงครับ ขอบกินขวาครับ โอ้โห ขอบกินขวา
ยังได้อยู่ชิปลงได้อยู่
เฟดไม่ค่อยเป็นครับเน้นดันนะ
อันนี้ อันนี้ดันเลย
ก็ได้ฝึกวิทยายุทธกันอย่างเงี้ยครับ ดูลายครับ ไอ้ที่เขาว่า
นี่ข้างกรีนเลยนะ
คิกคูยูหรือคิกคูยี่ เนี่ยของจริง
เจอรอยน้ำท่วม
ของจริงครับ รอยน้ำท่วมฮะ ไอ้ทีเฟอร์ลงทีเฟอร์ไลไม่ต้องฮะ จิตวิญญาณล้วนๆนี่ใช้สูตรโปรภูมิเลยเพิ่งสอนมาหลุมสองเมื่อกี้ ปลายสูงๆใช่ไหมฮะ เฮ้ย ไปลองทำดู เฮ้ย นั่นมันโปรจุ๋ม
ไปลองทำดูนะครับ
มืดครับ โปรภูมิอยากเห็นเบอร์ดี้ครับผม โชว์หน่อย
มือค่อนข้างมั่นใจ
จัดไปครับ
ในขี้โม้จัง
ตกลายไปนิดครับ จบไหมครับ หลุมสุดท้ายแล้ว สวยครับ แน่นจัดโปรภูมิ
น้ำหนักตัวใช่ไหม
<laughs> ไม่เหลือช่องว่างให้ผมเล่นเลยอ่ะ
ใครๆก็ว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่เออสวิงเนี้ยมันเหมือนแบบตอนเด็ก
เอาช่วงออฟชีวิตมาเล่น
ขอขอเดชาบัวสักลูกได้ไหม เดชาบัวเดชาบัว
เทชาบูอะ
เดชาบูอ่ะไอเดจาวูอะไรอ่ะ ลูกนี้
ไอชาบู
ไม่จบนะครับลำไพพันนีวันนี้ ฝนตกนะพ่อภูมิ เสียดาย
ไม่ complete
mission ไม่ complete ฮะ
เบีย
การออกรอบวันนี้ แต่ก็สนุกนะ
มืดแล้ว
ได้นึกถึงวันเก่าๆนะ ได้เทคนิคดีๆจากโปรภูมิด้วย
พรุ่งนี้ชวนเขามาตีเขาไม่มาตีเขาบอกว่าทำงานเขาเปลี่ยนไปจริง
<laughs> อ่าโอเค
เมื่อก่อนไม่มีหลักอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่งอนไม่งอน เดี๋ยวพี่มาตีด้วยอีกนะครับ
แล้วตอนจะเปียก
ก็เล่นไม่จบนะครับ ฝนตก
ใช่
อย่างแรง ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากติดตามเชียร์น้องผมด้วย โปรภูมิ ความภาคภูมิใจในการเข้ารอบเมเจอร์ของปีนี้นะ The Open นะ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
ดันนะ
บ๊ายบายครับ